บัดนี้ละแกละแกเรา ผมยาวสีเทาเข้าใจ ก็เดียวแรง เป่าดังไม่ลูกคอยนางอาพัดเอาตายเป็นอาชีพที่ต้องใช้หน้าดูตั้งแต่เอาโทรมาหาดูแลใจได้ มาดัดไปนะแกโอ้ยสไตล์ก็จะดูก็ไปกับฟินแลนด์วันไลตี แบบ
อะไรสิ
หันหน้ายายมองมายุกหน้าเนี่ยมันรู้ว่าของมันเที่ยวหน้าดูเลยฮะ
เก็บอัน
ก็อันเลย
ช่วงนี้รอบสุดท้ายขอเป็นแบบ slow motion แล้วกัน
มึงล้างออกมาเลยดีกว่าแบบ
ขอเชิญพิงแบบ slow motion นะฮะ
เจ้า
หุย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 
ขอมาจัดให้ด้วยแล้วกันนะครับผมในรอบนี้ด้วยกันนะจ๊ะ
สำหรับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ไม่รู้ เราจะพบเจอมาเจอไม่หอยใหญ่ น่ารักสดใสมันมีหัวใจเป็นคนเดียวไม่มีทางไม่มีทางจะไปพูดเดียวเอาหลักเรื่องนี้มีตอนตรงแน่เชียว เพียงแม่เราไม่ได้มาเป็นแต่ประสบการณ์ที่ยังไม่แฝงแล้วนี่ต้องทำยังไง คนสั่งก็มาคนตีก็มาก็ไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงมันเป็นอยู่เลย ไม่ลั่นไม่ลั่นไม่ลั่นเลย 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 โอ้ยยังไงก็ไม่รู้ที่คนจริง ก็ไม่รู้อดอยากของแพงมาจากไหน เมาแล้วก็เพื่อนช่วยเพื่อนบ้างไหมมีเมย์ช่วยหยุดก็ได้ไหมไม่งั้นกูว่าตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ถอนหัวอะไรจริงๆกันให้รู้อยากเอาเราเพียวน้ำหูก็เจอกันคืนก็ดีไหมเมื่อวานถึงร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นได้ไงมันมีดาวผัวใหม่ไปร้องเมลอนไปร้อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนที่เมลอนไปร้อนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนที่เมลอนไปร้อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนที่เมลอนไปร้อนเลย
มันต้องอย่างนี้สิว่าเฮ้ยนี่ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไปย่าไม่ได้เป็นหลอกตักที่ชอยเวลาแทงนกกับบอกก็ใสคุณไปเจอเมลอนอ่ะผมก็กดไม่ช่วยกดไลค์จนชักลูกดูนะที่จาสักทีได้ไหมอ่ะโอ้ยถึงมาแล้วเสียของน้ำผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยจริงๆอยากจะที่มาตอนจะจับในรถมาตอนในห้องนะฮะตะปะตอยเป็นลังมาไปเป็นลังมาไปพี่ชีตาดูดีดีดีเราเป็นเวลามา
เมลอนไปร้อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนที่เมลอนไปร้อนเลย เมลอนที่เมลอนไปร้อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนที่เมลอนไปร้อนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
เมลอนที่เมลอนไปร้อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนที่เมลอนไปร้อนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนที่เมลอนไปร้อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนที่เมลอนไปร้อนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะเฮ้ย
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณสำหรับท่านที่ร่วมสนุกและเปิดเวทีกับพวกเราดีและเวลาดี้แล้วก็ น้องนางรำสาวสวยทั้งสองคณะแล้วกันนะครับ
จบกันไปแล้วกันนะครับผมในรอบบันเหมาแล้วกันนะครับสามผลงานเพลงด้วยกันนะครับผมก็ ได้รับการอันนี้ที่ดีเลยเนาะ
ตอบรับที่ดีนะครับ
ได้การตอบรับที่ดี
จาก กลุ่มมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านแล้วกันนะครับ
ครับผมหรือว่าน้องๆวัยรุ่นแล้วกันนะครับ
ก็ร่วมสนุกร่วมทำบุญทางวัดได้นะครับ
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์และกันนะครับผมสำหรับงานประจำปีวัดห้วยเสือและกันนะครับ
ครับ
สมออำเภอเมืองและกันนะครับผมจังหวัดเพชรบุรีและกันนะครับผมวันที่ 23 ถึงวันที่ 27 และกันนะครับมีนาคม 2568
23 ถึง 27 มีนาแล้วกันนะครับ
มีรำวงคืนละ2คณะทุกค่ำคืนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ โบราณเนาะทุกคืนเลยสำหรับท่านใดที่ชอบโบราณและกันนะครับผมวันที่
ครับ
23 และก็ 27 มีนาคมนี้
สถานที่ที่ไหนนะน้องเบล
วัดห้วยเสือครับผม
ครับวัดห้วยเสือนะฮะ
แล้วก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมงานดีๆแล้วกันนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายแล้วกันนะครับผมติดต่อจองร้านค้าแล้วกันนะครับได้ที่คุณสุชาติเช่นเคยแล้วกันนะครับผม
ครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับงานประจำปีวัดห้วยเสือตำบลสมออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีแล้วกันนะครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับผมฝากวงดนตรีพวกเราแล้วกันนะครับผมดีแลนด์วาไรตี้แล้วกันนะครับแล้วก็นางรำสองคณะด้วยกันนะครับผมเพชรโสภาดาวลมใจแล้วกันนะครับผมแล้วก็พรพรหมเมืองเพชรแล้วกันนะครับผมสาวสวยทั้งสองคณะกันเลยทีเดียวแล้วกันนะครับผมฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม รอบต่อไปแล้วกันนะครับผมขออนุญาตจัดเป็นบัตรธรรมดาแล้วกันนะครับเพื่อไม่การไปเสียเวลาแล้วกันนะครับผมเอาเลยไหมครับผมสำหรับมือคีย์บอร์ดพร้อมหรือยังครับ
ครับ
พร้อมเสมอ
รอบต่อไปเป็นรอบบัตรธรรมดาแล้วกันนะครับ ใครไม่มีบัตรไม่มีตั๋วนะครับสนใจ ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าเวทีได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีบัตรมีตั๋วนะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีได้นะครับสำหรับรอบบัตรธรรมดาแล้วกันนะฮะ
เรียนเชิญกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับรอบบัตรธรรมดาแล้วกันนะครับผมมีบัตรมีตั๋วเรียนเชิญกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ
ยังไงสิ แม่เอวน้องๆนางรำช่างสวยงามซะเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
วอนลมจอพัดพาผู้รักของข้า จำทนฝืนฉันนอนสะอึกหนาวสวง ลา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  อยู่แห่งไหนลืมผู้ใจคนเก่า ลมยังครางครวญใจยังปั่นปวด นอนใน พระตอนนั้นฉันคืนนอน องค์คุณของกะโลกเคยสุขสมสารอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดมอนเพียงเดียวดาย
แม่เหมาะเชอะ
เดี๋ยว
อะไรสิ
ใครก็ได้แจ้งกู้ภัยที
กู้ภัยทำไม
นางรำรถไฟดูด
ไม่อิวเป็นตะคริว
เอเป็นตะคริว
ใช่
ใครเฝ้าลงคอ
วนลมชาพัดพาผู้รักของข้าคืนจำทนฝืนฉันนอนสะอึกนอนสวง ลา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  อยู่ไหนแล้วเริ่มผู้ใจคนเก่า ยอมยังตาควรพาใจปั่นปวดหนาวหนาวหนาวครากอดนั้นฉันเคียงนอน คุณต้องกันลงมาเคยสุขเคยสมมาแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดมันให้เดียวดาย
ช่วงนี้นางรำโมโชว์ได้แล้ว แม่อีหนู ไส้โชว์ซะเหลือเกิน
ใคร เฝ้าลำค
เสนอกันต่อในจังหวะสามชาติแล้วกันนะครับ
พี่น้องเอ๋ยน้องกลางกันนามาก่อนขายผ้าเดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อ แรกก่อนน้องเรียนอยู่หัวคอน้องมาขายหม้อทำไมกันคนละก็แห้ง เต็มตาน้องยังกันมาใส่เดินขายหม้อ โอ้แม่ โอ้แม่ ก่อนขายเคยเดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อลูกเล็ก50 บาทโอ้โหทาราเต็มน้องละก็อยากเจอหม้อน้อง ลูกแทงลูก เล็กแทงเล็ก เล็กแทงใหญ่ ใหญ่แทงเล็กต้องรับดีๆอย่ามาเกี่ยวข้อง หมอของน้องชายเป็นคนใหญ่ใหญ่ ใครน้องต้องการหมอน้อง
สาวๆคนไหนต้องการหมอ นางรำรับรองว่าพ่อน้องใหญ่ดี
น้องเอ๋ยน้องช่าง จนนาเมื่อก่อนขายผ้าเดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อ แรกว่าน้องเรียนอยู่หัว น้องมาขายอยู่ทำไมกันคนละเขา อยู่เต็มตาแต่น้องยังกันนาใส่มือขายหม้อ หม้อแม่ หม้อแม่ เมื่อก่อนขายเบอร์เดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อลูกเล็ก50 บาทลูกเข้าทาน50 บาทนะใครอยากซื้อหม้อน้อง ซื้อลูกแถมลูกซื้อเล็กแถมเล็กซื้อเล็กแถมใหญ่ซื้อใหญ่แถมเด็กสำหรับเด็กๆอย่าบ้าเที่ยวพบหมอหมอของน้องใครแต่คนใหญ่ใหญ่ถ้าไม่ถูกใจก็โยกหายไป ใครน้องต้องการหมอน้อง ใครดีจ๊ะ
ใครดีจ้า น้องเบลรับรองหมอโน มาเล่าดี ตั้งแต่เราออกลูกคิดถึงพวก ของลูก สุพรรณบุรี ทำนาละหน้าตามองครั้ง ลงรักสาวระยองหัวใจหมดมองเพราะรักคนงาม แนวแนวแนว พี่คอยเฝ้าติดตามคนงามน้องคนไหนคนจน พี่เป็นคนทำนาเพราะรักแกตาพี่อุตส่าห์ดันดน พี่ตากแดดตากฝน ทำนาละน้องจากคนสวย พี่ขอร้องชีว่าสาวจากเมตตาพี่ด้วย จากระยองคนสวย ร่ำรวยพี่จึงต้องช้ำใจ อาโอสาวระยองโปรดมองนุ่มตรงกี่ดีบ้าน บ่อยให้พี่ฟันครางฟันคางเพราะพี่จนใช่ไหม พี่มีแต่ไรนาพี่ไรเงินตาเรือดำน้ำลำใหญ่ โอ้โห จนจนมีแต่ใจ น้ำใจให้กับสาวระยอง คนนั้นสวยมาคิดถึงการด่าน้ำตาพี่หลัง บ้านเราไกลกันจัง อน้องนะที่ต้องเมินพอ พี่อยู่ถึงสุพรรณอน้องนั้นอยู่ถึงเมืองระยอง หัวใจพี่ไฟปองรักสาวระยองคนสวย โอ้ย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  โอ้สาวระยองโปรดมองนุ่มโปรดที่ได้บ้าง ปล่อยให้พี่ฟันเพลินฟันหาเพราะที่จนใช่ไหม พี่มีแต่ไรนาพี่ไรเงินตรารถเก๋งคันใหญ่ห้วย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 ก็มีแต่ใจ น้ำใจให้กับสาวระยอง ลมหนาวชนมาคิดถึงการด่าน้ำตาพี่หลัง บ้านเราไกลกันจัง น้องนางพี่ต้องเมินมอง พี่อยู่ถึงสุพรรณ น้องนางอยู่ถึงเมืองระยอง หัวใจพี่ละไฟละปอง อารากาซาระยองคนสวย
ขอบคุณกันด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณสำหรับที่ซื้อบัตรธรรมดามาเต้นพร้อมกันกับพวกเราแล้วกันนะครับผมขณะนี้บัตรยังเหลือเยอะอยู่เลย
ครับ ครับ
ยังมีบัตรเหมาบัตรธรรมดาแล้วกันนะครับผมบัตรธรรมดานี่ราคา20
ก็
บาทนะครับผมแล้วก็บัตรเหมาแล้วกันนะครับ100
ครับ
บาท ขอท่านใดอยากฟังเพลงไหนแล้วก็แนะนำเข้ามาได้แล้วกันนะครับผมเพลงไหนเราเล่นไม่ได้ก็กราบขออภัยไว้ด้วยที่นี้ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมงานดีๆแบบนี้ แล้วก็พวกเราดีแลนด์วาไรตี้แล้วก็นางรำทั้งสองคณะเลย
น้องๆนางรำสองคณะนะครับ
คณะอะไรนะ
ด้
อะไรจ๊ะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
านซ้ายมือน้องเบลเป็นคณะอะไรนะ
ซ้ายมือผมหรือว่าขวามือของท่านแล้วกันนะครับผม
ครับ
เป็นพรพรหมเมืองเพชรแล้วกันนะครับชุดสีเขียวแล้วกันนะครับผม
ครับ แล้วก็อีกคณะหนึ่งนะน้องเบล
อีกคณะหนึ่งก็เป็นของ เพชรโสภาดารมใจ
ครับ
ครับผม
ก็น้องๆสาวๆทั้งสองคณะนะครับ
ก็ขออนุญาต
สนใจติดต่อก็เบอร์ด้านหน้าเวทีแล้วกันนะครับ
หน้าเวทีเลยแล้วก็บอกอีกอย่างแล้วกันนะครับผมถ้าเป็นพรพรหมไปยืนข้างต้นกล้วยนี่ไม่เอานะ
ผ่อนผมยืนข้างต้นกล้วย ไอ้ยังไงสิ
เมื่อกี้มีเสียงแว่วเข้ามาแล้วกันนะครับผมให้โปรโมทวงนิดนึง
ครับ ฮะ
สำหรับวงดนตรีดีแลนด์วาไรตี้ของพวกเราแล้วกันนะครับผมรับงานทุกชนิดเลย
ครับไม่ว่าจะเป็นแต่วง
ครับผมแต่วง
รถแห่ แล้วก็คาราโอเกะนะครับชุดเล็กชุดใหญ่มีหมดนะครับแสงสีไฟเวทีเรามีพร้อมนะฮะ
ครับ ครับผมแล้วก็ลำวงแบบนี้แล้วก็ดนตรีสด
ครับหรือว่าจะติดต่อไปเป็นเจ้ามือไฮโลเราก็สนใจติดต่อได้นะฮะ
ถือ เบอร์โทรหน่อยเบอร์โทรหน่อย 0819429576 แล้วกันนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขณะนี้เราขออนุญาตพูดมากนิดนึงให้นางรำได้เป่าหน้า
พักแข้งพักขาแล้วกันนะครับใช่
ให้ลมได้พัดหน้านิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับแล้วก็ให้น้องๆได้จัดฟองน้ำนิดหนึ่งนะฮะ
แล้วก็มีงานประชาสัมพันธ์อีกแล้วแล้วกันนะครับ
ครับ
งานเดิมๆเลยแล้วกันนะครับผมก็ อยากจะบอก ท่านผู้ชมที่นี่หรือว่าคนที่อยู่ที่นี่ให้ไปเที่ยวที่เพชรบุรี
ครับ ก็เป็น งานบุญงานกุศลนะฮะ
สำหรับวันตรุษจีนแล้วกันนะครับผมปี 2568 แล้วกันนะครับงานปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วกันนะครับผมวัดหนองมะกอก
นะหยุด
วันที่ 29 ถึงวันที่
แต่ว่าผมไปทำพิธี
6 กุมภาพันธ์แล้วกันนะครับ
แล้วก็มีสัมมนาด้วย
มีรำวง คืนละ 4 คณะทุกค่ำคืนกันเลยทีเดียวแล้วก็เวลา
แล้วก็ไม่หยุดด้วยไป สัมมนากันต่อ
นะครับผมทุกค่ำคืนกันเลยทีเดียวนะครับ
มีงานด้วยวันหยุดก็
ครับ
สำหรับแม่ค้าแม่ขายเช่นเดิมเลยแล้วกันนะครับผมติดต่อจองร้านค้าได้ที่คุณสุชาติกรุ๊ปแล้วกันนะครับ
ต้องมีงาน ราชโพโล ไม่รู้อ่ะ
ครับคุณสุชาติกรุ๊ปแล้วกันนะฮะ
อันนี้มันไกลเกินอ่ะ
ครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมงานดีๆแบบนี้ที่ณวัดหนองมะกอกแล้วกันนะครับผมขณะนี้นางรำพร้อมหรือยังจ้า
ครับ
ฮัลโหลขอบคุณครับผมที่ตอบแล้วกันนะ <laughs> เอาเลยไหม เอาเลยไหม
เอาเลยสิ
เอาเลยเอาเลย รอบต่อไปแล้วกันนะครับผมขอจัดเป็นรอบบัตรธรรมดาแล้วกันนะครับผม
ครับท่านที่มีบัตรมีตั๋ว นะครับเรียนเชิญร่วมสนุกด้านบนเวทีแล้วกันนะครับ
ครับผมในจังหวะสามช่าแล้วกันเนาะ
ครับ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคงสดความเศร้าให้หน้าใจไม่คอยใครแล้วนะ ประเดี๋ยวก็แก้เกินการ มันละขึ้นท่านเคยท่า ประเดี๋ยวจะมาเพียงมองและไม่ตาในเวชลาอย่างยา ว่าแต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวได้ไปยมบาลละไม่สำคัญเอาขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่มีผัวแต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ อันลูกร่างของพี่และก่อนพี่ชอบมาเถิดน้อง มาแต่งงานกัน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน ตอนนี้ได้ไปยมมาบาลไม่สำคัญองค์สวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่ง พี่น้องต้องการคนเรา ลืมละของพี่ละก็ดีพอมาเถิดน้อง มาแต่งงานกัน อ้าวสามชาติยาวกันมาไกลหนุ่มเรืออ้วนกันแล้วกันนะ
ไอ้หนุ่มเรืออ้วนหน้านวลน้องคงแน่งนาย ฝ่าขึ้นเสียงดังอวนได้ลำบากทุกคนสุดขอบฟ้าหาปลาดิ้นรน สุดเวลาน้ำตาแทบหล่น จากพี่น้องต้องจำทนเมื่อยามฝนหล่นต้องทนเหน็บหนาว หน้ามองระทุมติดลมข้ามเกาะสมุย เคยได้นั่งคุยข้างตาแม่ค้าชายเก่าสุดซาบซึ้งถึงใจนกเราแสนอดสู้มองดูตัวเรายอมเพลงตู้เอาปูกุ้งเผาตั้งวงกินเหล้าเมื่อเขาหยุดงาน ห่วงคนชื่อแดงอยู่ร้านข้าวแกงแพงลอย ไอ้หนุ่มเรือคอยมาเฝ้าเรือเข้าทุกวันหนุ่มคิวโรดก็อยู่เมืองจันทร์อยากพี่เห็นที่ไม่ทันออกหัวหน้าตั้ง10 กว่าวันจึงลงแข่งขันก็คงพ่ายแพ้ อารมณ์ว่าวโบกโบยพัดโชยคืนสัตว์น้ำสัตว์ จอดเรือลานวัน คอยเพื่อนโรงงานที่แพ้มีคนร้ายมุ่งมารังแกเป็นแมวหน้าคอยตามต่อแย่ตำรวจข้าช่วยจับตาแน่ทั้งที่จะแย่นั่นแน่พานี้ เบาโบโบ พัดโชยคืนสันน้ำใส หมดเดือนล้านวัน คอยเพื่อนโรงงานที่แพ้มีคนร้ายมุ่งมารังแกเป็นแมวน้ำคอยตามต่อแย่ตำรวจครับช่วยจับตาแลเห็นที่จะแย่นั่นแน่คราวนี้ จัดกันต่อสำหรับผลงานเพลงที่แนะนำขึ้นมาแล้วกันนะครับ
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่ซึมน้ำตาแต่มันไม่อยากตายเอาคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจขออีกสักแก้วสิแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่อยากตายเอาคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจขออีกสักแก้วสิแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอ
อายุกจ้า
ให้มันชะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเลย
เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดี ช่วยเห็นใจคนโดน
โอ้โห
แก้วนี้สุดท้าย
แก้วสุดท้ายไม่มีอยู่จริงจ้ะ
ใช่นะ ฟังเสียงกลองหน่อยฟังเสียงกลอง วันนี้ไม่รู้ว่าคึกอะไรมาเนาะ
น่าจะดีดดีด
เร่งหน้าดู
อายกไว้ครับผม
พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พี่อะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ก็คอมันแห้ง ที่คอมันแห้งพอเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจแต่จะคืนน้ำตาใจมันไม่ได้ว่าคอมันเลย ยังมีสักแค่ให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
อาเจ้าใจ
ขออีกสักแก้วสิได้จะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
ขอบคุณครับ